คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
nova channel กราบสวัสดีพ่อแม่เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ แล้วเราก็กลับมาพบกับช่อง nova channel นะครับ หรือว่าพบกับพี่แหลมคนดีคนเดิมคนนี้ในต้าวทั้งหลาย นะฮะวันนี้พี่แหลมพามาพบกับเช่นเคยนะฮะ คาวบอยหรือว่าคาวเกิลนั่นเองไอ้บ้าเอ้ยมาหรือเปล่านะ วันนี้พามา สามพัน กว่าๆนะฮะ เอาอะไรนอกหน่อยสามสิบหมุน อึดอืสนะฮะว่าจะมาหรือเปล่านะฮะวันนี้ ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนั่งชมคำเตือนกันด้วยในเต้านะฮะเพราะพี่แหลมนั้นไม่แนะนำให้ใครมารับชมนะฮะไม่ใช่นะไอ้บ้ารับชมได้นะครับ เพื่อความบันเทิงนะ แต่ไม่แนะนำให้ใครมาเล่นตามนะครับ เข้าใจไหม อืมอย่านิ่งสิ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 เบ็ดหนึ่งอย่านิ่งได้ไหมอ่ะ ขอเปิดโบหน่อยนะครับ อืดอืดโอ้ยังเบาอยู่โป๊ะโบ๊ะแล้วก็โบ๊ะเข้าไปโบ๊ะปิดโบ๊ะหน่อย นะครับ อืมไม่มีอะไรเข้าเลยหรือมันจะเกินไปไหม เฮ้ย มันจะเกินไปแล้วนะ ไหลนอกก็ไม่มาในเต้า ไหลนอกไม่มาขอลองไปซื้อหน่อยจะดีไหมนะ อืม ลองดูเชิงดูเชิงหน่อยนะฮะคาวบอยมันเป็นอะไรนะช่วงนี้นะฮะไม่ค่อยจะมาเลย ไหลเนาะอุ้ยขวดมาสวยฮะระวายติดมับเข้าไปแล้วไปต่ออย่าหยุดหยุดทำไมล่ะนี่อืม นะฮะใครที่รับชมอยู่นะฮะก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะแล้วกด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แหลมคนนี้ด้วยนะไอ้เต้าทั้งหลายนะครับ ยังเบาอยู่แบบนี้นะฮะบอกเลยว่าไปที่ bet สิบเลยฮะ และทำการซื้อไปเลยในเต้าทั้งหลายนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเริ่มไปเลยนะฮะ จะมาไหมจะมาไหม แล้วใครนะครับที่เข้ามารับชมแล้วอยากมีส่วนร่วมกับกิจกรรมนะครับ ก็ไปกดติดตามทางเพจ Facebook ไว้ได้เลยนะเต้านะครับทางคลิปก่อนๆก็มีบอกอยู่นะครับว่าไปติดตามทางไหนนะครับหรือทางนี้ที่คลิปนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะเข้าไปรับชมกันได้นะครับหรือกดติดตามกันไว้ในเต้าไปเริ่มเลยที่เบ็ดสิบไป จะมาหรือว่าไม่มา การซื้อจะเริ่มที่คูณแปดนะฮะคาวเกิลหรือคาวบอยนั่นเองนะครับ อุ้ยเอหมวกสวยสองร้อยใช่ไหมเจแล้วคูณสิบหกแล้วไปต่อที่คูณ สามสิบสอง เค แล้วหูยควีนยังลงอยู่ เอ้ยไปเรื่อยๆวายติดอีกหูยคูณร้อยยี่สิบแปด ห้าหูยสองห้าหกไม่คูณ แต่ร้อยยี่สิบแปดมาสวยๆมาให้ห้าร้อยแปดสิบสี่บาทซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบเหลืออีกแปดหมุนต้องมาแล้วป้าไม้นี้ ไหลนอกไม่ดีเพราะฉะนั้นซื้อซะเลยนะฮะ ไหลนอกไม่ดีลองซื้อซะเลยที่ bet สิบด้วย อืดอย่านิ่งสิโอ้โหอย่าไม้เดียวแล้วหยุดได้ไหม อย่าไม้เดียวแล้วหยุดพี่แหลมไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเลยนะถ้าไม้เดียวแล้วหยุดเนี่ยเฮ้ยอีกสองหมุนยังไงอืดอุ้ยเอมาเต็มแผงแล้วคูณที่แปดแล้วไปต่ออีกไหมหมวกคูณสิบหกแล้วอย่าหยุดอย่าหยุดปืนยังลงอยู่สวยฮะแล้ววายติดอือ วายติดแถวสามหยุดทำไมดอกนี้มาแปดร้อยไอ้เต้า อืดอืดเลยนะฮะหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่บาทไปแล้วนะฮะกำไรมาแล้วนะครับกำไรมาแล้วราวๆหกร้อยแล้วไม้สุดท้ายยังมาอยู่แล้ว เอ จะไปรอซอสบ๊อบเข้าให้แล้ว เค โอ้โห เค แถวแรกไม่มา ดอกนี้มาอีกสองร้อยแปดบาท ไม้นี้ซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบได้มา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาทไอ้เต้า บอกเลยว่าหมันๆนะฮะแบบนี้บอกเลยว่าอย่าไปรอช้าแต่อย่างใด อย่าไปรอช้าแต่อย่างใดเกิดในเกิดเกิดอยู่เพราะฉะนั้นลองซื้อไปอีกหนึ่งรอบไปฮะซื้อต่อเลยอย่ารอช้าในต้าทั้งหลายนะครับ อือหืออือหือหมันหมาหรือเปล่าเอออย่าเลยโอ้โหเลยไปไหนอะ โอ้ยเลยไปไหนมาสามตัวแบบนี้อีกแล้วจะเหมือนไม้ที่แล้วหรือเปล่า มาสามตัวแบบเดิมจะเหมือนไม้แล้วที่แล้วหรือเปล่า ไปเริ่มเลยต้าอืดอืดโบะเข้าไปฮะเริ่มไปเลย คูณที่แปดเหมือนเดิมนะครับในการซื้อ ขอเกิดในเกิดพี่แหลมจะเกิดพี่แหลมจะเกิดวันนี้เออขวดเหล้ามาสวยแล้วไปต่อที่โอ้โหยังเบาอีกแปดสมุน ปืนลงหุยยังน้อยอยู่แล้วขวดมาสวยแล้วโอ้โหวายติดไม่ลง ไอ้เบื่อเอ้ยมาหน่อยได้ไหมอ่ะอีกหกหมุนอย่านิ่งได้ไหมครับ คาวบอยโอ้โหจะบ่อยจะบ่อยเคมาหมวกสวยแล้ววายติดเอมับเข้าให้ขวดมาด้วยแล้ววายติดแถวสี่อืมวายติดคาวเก๋อมาเยอะจัด คาวเก๋อมาเยอะจัดนะฮะที่แถวสี่วายติดสามตัวแต่ไม่ลง ไอ้บื้อโอ้ยเคลงมาดอกนี้สวยแล้ววายติดจะไปรอช้าแต่อย่างไรยังมาอยู่ ยังมาอีกสามหมุนมาพอยสองร้อยแปดบาทยังกำไรอยู่ ยังกำไรอยู่อย่าเพิ่งกำหมัดยังกำไรอยู่แบบนี้อย่าเพิ่งกำหมัดฮะ ไปต่อกันเรื่อยๆอีกสองหมุนอย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดขอร้างไว้โอ้ยเอมาสวยและยังเบา กำไรมาสามสิบสี่บาททรงไม่ค่อยหมานเลยนี่นะฮะคงทรงมันไม่ค่อยมาเลยอะไปต่อที่เบ็ดยี่นะฮะไม่ต้องรอช้าแต่อย่างใดเปิดโบและไข่ยี่ไปเลยนะฮะซื้อยังมาดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องซื้อต่อไปในเต้า ซื้อมาดีอยู่ซื้อต่อไปฮะอย่าเพิ่งไปไหลนอก เริ่มไปเลยเริ่มไปเลย มันหมานไหมนะ จะหมานหมานไหมนะอืดอืดอุ้ยเบาอีกเก้าหมุนอย่าเบาเจลงมาสามตัวน้อยจัดโอ้ยอีกแปดหมุนยังไงควีนลงแล้ววายติดที่แถวสามหมวกโอ้ยสามอันจะพออะไรเนี่ยอึ๊บโอ้ยแต่เป็นตัวแพงนะฮะแต่มาน้อย ควีนมาแล้ววายที่แถวสามโอ้โห วายลงก็ไม่ยอมลงสักทีนะฮะไม่ยอมมาสักที อีกหน่อยได้ไหม โอ้โหเบาอีกสามหมุนอืดโอ้โหอีกสอง โอ้โหร้องซีดเลยเนี่ยโอ้โหพันห้าจ่ายมาร้อยยี่พอก่อนพอก่อนกับการซื้อผมพอก่อนกับการซื้อฮะเข็ดเลยดอกนี้จ่ายมาร้อยยี่ ไหลนอก bet ยี่สามสิบหมุนฮะขอไหลนอก bet ยี่ปิดโป๊สามสิบหมุนนะฮะว่าจะหมันหมันไหม จะหมันหมันไหม โอ้โหยังเบาอยู่ queen มาถ้าวายติดอืมวายติดก็ไม่ลง วายติดก็ไม่ลงเลยนะ เออแล้วอะไรจะลงให้ผมบ้างล่ะนี่ แล้วอะไรมันจะลงให้ผมบ้างล่ะนี่ อืมอีกยี่สามหมุนว่าไง เออยังเบาอยู่แล้วเจมาวายติดที่แถวสามอ๋อเบาอีกยี่สิบเอ็ดหมุนนะ ยังนิ่งอยู่ฮะ โอ้ย ผมว่าทรงมันไม่ค่อยมาเลยนี่ทั้งไหลนอกทั้งซื้อ อุ้ยขวดมาดอกนี้และไปต่อที่คูณสองมับเขาให้ปืนลงและควีนยังมาอยู่คูณสี่และขยับไปที่คูณแปด คาวบอยมาร้อยหกสิบอืมดอกนี้ bet ยี่จ่ายมาสองร้อยหกสิบสี่บาทในการไหลนอกได้อยู่นะถือโอ้โหคาวบอยแถวสองทำไมถึงไม่ลงล่ะนี่อีกสิบห้าหมุนอย่านิ่งได้ไหมอึดๆอีกสิบสี่ หมุนในการไหลนอกในต้าทั้งหลายนะครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับทาง Facebook นะหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งนะฮะกลุ่มนะฮะพูดคุยนะฮะเป็นกลุ่มพูดคุยนะฮะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับเข้าไป มีส่วนร่วมกันได้นะครับในการพูดคุยกันทางกลุ่มนะครับโอเคไหมต้าทั้งหลายอึดอึดอีกหกหมุนโอ้โหยังเบานะฮะในการไหลนอกนี้ ทำไมมันนิ่งอย่างนี้ล่ะ เอ้ยทำไมมันนิ่งจังอะ เบ็ดยี่ไม่เกิดเลยอะ เออเจลงมาแล้วโอ้โหเบาให้สามหมุนในการไหลนอก อืม เปิดโบหน่อยฮะ เปิดโบแล้วทำการซื้อที่เบ็ดยี่อีกหนึ่งรอบเลยนะครับอย่ารอช้า ไหลนอกไม่มาเลยไหลในมาไหมเนี่ย ไหลในมันจะมาไหม ไปเริ่มเลยนะครับไอ้เต้านะฮะเริ่มไปเลยนะครับอึสอึสว่าจะมาหรือว่าไม่มานะครับเริ่มที่คูณแปดเหมือนเดิม อีกเก้าหมุน อืมยังนิ่งฮะเฮ้ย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 ศูนย์บาทเลยเหรอเกินไปเกินปุยหมุย มันจะเกินไปไหมฮะขวดมาสี่ขวดแล้ววายติดที่แถวสี่ไม่ลงอีกแย่แล้วเตียเจลงมาดอกนี้สิบหกบาทแล้วยังเบาอีกสามหมุน เอ ลงมามับเขาให้แล้ววายติดแถวสามแถวสี่หมวกเจ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่บาทแล้ววายติดอีกโบกค่อยคูณสามสองแล้วคูณหกสี่ควีนยังลงอยู่ไปต่ออย่าหยุดหูยหยุดทำไมคาวบอยไม่ขี่ม้าต่อไปอ่ะ หูยขี่ม้าควบม้าไปหน่อยแต่ดอกนี้จ่ายมา สองพันห้าร้อย ฮะเอา เรื่องจัดเอ้ยต้องงี้สิมันต้องอย่างนี้กำไรมาแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทเหลืออีกสองหมุนอย่าหยุดขี่ม้าต่อไปอีกหนึ่งหมุน เบา อีนะฮะโอ้ทุนมา สามพัน กับอีกเศษนิดหน่อยนะวันนี้นะครับยังยังกำไรอยู่นิดหน่อย ไปต่อ bet ห้าสิบไปเลยไหมขอไหลนอก bet ห้าสิบดูหน่อยนะฮะสักสามสิบหมุน สิบหมุนสิบหมุนพอฮะ ปิดโบสิบหมุนพอแล้วเดี๋ยวเราค่อยกดเองบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวเราค่อยกดเองสักสิบรอบนะฮะว่ามันจะมาหรือว่าไม่มาในเต้า อึดอืดเคมาดอกนี้แล้ววายติดโบเขาให้สวย หนึ่งพัน อุ้ยไหลนอกเอาเรื่องอุ้ยขวดมาอีกมับเขาให้แปดร้อยเฮ้ยไหลนอก bet ห้าสิบ พันแปดร้อยยี่ วู้ ไอ้เต้า พันแปดร้อยยี่ท่านผู้ชมไหลนอก bet ห้าสิบเออมันเอาเรื่องแล้วมันก็เอาราวด้วยนะฮะ เอาเกินเอาเกินนะครับรู้สึกว่าทรงมันหมานว่าไหลนอก bet ห้าสิบ ทรงมันหมานหมาน ทรงมันจะหมานหมานแบบนี้ แสดงว่าผมต้องกดเองอีกสักสิบรอบ ทรงมันหมานอยู่อุ้ยคาวบอยลงมาแล้วเคขวดสวยอีกร้อยเก้าสิบแล้วหมวกเต็มแผงมาพอยแปดร้อยอุ้ยไหลนอก ไหลนอก bet ห้าสิบ โบกให้หนึ่งพันหกสิบห้าบาทอุ้ยไหลนอกมาเกินนะ ไหลนอกมาจัดอะ เฮ้ยไหลนอกมันจะมาเกินไปไหมอะอืดอืดโอ้ยขอกดเด้งสิบรอบไปครับหนึ่งรอบ แล้วรอบที่สองก็กดต่อ แล้วรอบที่สามอืมวามควีนมาสวยแล้ววายติดมับให้เคลงมาแล้วไปต่ออย่าหยุดอุ้ยหยุดทำไม ไปต่อ รอบที่สองแล้วไปต่อรอบที่สามนับผิดนับถูกวะเนี่ย นับผิดนับถูกขออภัยด้วยนะรอบที่สี่รอบที่ห้านะครับ มับเข้าให้เจปืนอืมวายติดต่อโบะเข้าไปขวดมาแล้วหมวกแถวหนึ่งขอหมวกแถวหนึ่งได้ไหมโอ้โห หมับให้พันสองเฮ้ยไหลนอกมาเกิน ไหลนอกมาจัด เฮ้ยไหลนอกเป็นห้าสิบเอาเกินนะฮะรอบที่สี่แล้วเราก็ไปต่อที่รอบที่ห้าในเต้าอุ้ยเอาว่ะไหลนอกเอาว่ะรอบที่ห้า แล้วก็ต่อรอบที่หกครับ อืมควีนแล้วก็ขวดแล้ววายติดต่อหมับเข้าให้ปืนลงมาแล้วอุ้ยแล้วเราก็ไปต่อรอบที่เจ็ดนะให้เต้านะ อุ้ยไหลนอกเอาเกินมา bet ห้าสิบรอบที่แปด รอบที่เก้าฮะ แล้วก็รอบที่สิบ อืมแล้วก็ไหลนอกอีกสักสิบหมุนครับไหลนอกยังดีอยู่แบบนี้ขอไหลนอกต่อไปนะฮะ เอ้ยเฮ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 ้ย scatter scatter ตัวเดียวตัวเดียวตัวตัวเดียวอุ้ยมับเขาให้ฮะสวยครับไอ้เต้าทั้งหลายคาวบอยลง scatter ที่ bet ห้าสิบไหลนอกติดฟรีเชี่ยมาดิ ต้องเกิดในเกิดเกิดแล้วป่ะ one two three let's go นะครับโบมันต้องมานะครับควบม้าไปเลยนะฮะขอขี่ม้าหน่อยนะฮะรอบนี้ เข้าฟรี bet ห้าสิบต้องจ่ายในจ่ายต้องเกิดในเกิดแล้วไหมเกิดในเกิดเกิดโบอีกแปดหมุนยังไงโอ้โหยังเบาอยู่ฮะเหลือเจ็ดหมุนนี้ยังไงเอ่ย อีกหกหมุนอึดอืดโอ้โหอีกห้า อีกสี่หมุน เฮ้ยอย่านิ่งดิ อีกสามฮะ อีกสามหมุนนะอีกสองโอ้โห ไม่มาเลยอะไม่มาเลยโอ้โหเข้าฟรีไม่จ่ายเลยปะเนี่ยควีนลงมาโอ้โหไม้สุดท้ายจ่ายยี่สิบว้าว เข้าฟรีจ่ายยี่สิบ เข้าฟรีจ่ายยี่สิบ what the fuck ฮะเข้าฟรีจ่ายยี่สิบไอ้บ้าโอ้โหม้าไม่ควบม้าเลยฮะคาวบอยไม่ลงเลย เข้าฟรี bet ห้าสิบไม่จ่ายผมฮะเปิดโปรไปเลยฮะโอ้โห หัวร้อนเลยอือลงมาดอกนี้แล้ววายติดไม่ลงโบโบโบไหลนอกเริ่มเบาแบบนี้ขอลองซื้อไปได้ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทที่ bet ห้าสิบซื้อไปเลยฮะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อุ้ยเอากำไรเหมือนเอากำไรซื้อนะครับเหมือนเอากำไรไปซื้อนะฮะไอ้เต้านะฮะเอาใช้ทุนซื้อไปมาสองร้อยนิดๆนะฮะไปเริ่มมาเลย bet ห้าสิบ จะหมานหรือว่าไม่หมานฮะ อืดอืดขวดลงมาดอกนี้ได้สวยและไปต่อที่ โอ้ยังเบาอีกแปดหมุนไอ้เต้าจ๋า อีกเจ็ดหมุน อิดอีสโอ้โหปืนลงมาไม่พอฮะและหมวกมับเข้าให้ สองพันสี่ร้อย โอ้ยดอกนี้สวยดอกนี้หมันหมานมับเข้าให้ สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ซื้อไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับเหลือหกหมุนให้เต้าเหลือหกหมุนต้องเกิดในเกิดแล้วไหมเกิดในเกิดเกิดโบเกิดในเกิดเกิดเอ้ยอีกห้าหมุน อย่านิ่งสิจ้า อย่าลืมนะครับพี่แหลมเตือนแล้วนะครับไอ้เต้าทั้งหลายว่าไม่แนะนำให้ใครมาเล่นตามนะครับส่วนใครนะครับที่จะเข้ามารับชมนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงในเต้านะครับ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ไม่ควรรับชมนะครับถ้าจะรับชมก็ควรมีผู้ปกครองนะครับให้คำชี้แนะและคำแนะนำนะครับเต้า โอ้โหเกลือนะฮะดอกนี้เกลือนะฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นขอลด bet นะครับไปที่ bet ยี่เหมือนเดิมและไหลนอกสักสามสิบหมุนฮะ ไหลนอกสามสิบหมุนปิดโบไปฮะ อืม bet bet ขี้ไม่เกิดเลยนี่ นะฮะ bet ขี้ไม่เกิดเลยนะครับเจ้า อืมปืนลงไหลนอกอยู่สวยและไปต่อยังเบา ยังเบายังเบานะฮะ อีกยี่สิบหกหมุนในการไหลนอกจะเข้าไหมอะ ใครที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับทาง Facebook ด้วยนะครับทางเพจ Facebook นะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะเออเป็นแฟนเพจนะฮะ ได้เข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมกันนะครับเมื่อครบห้าสิบท่านแล้วนะครับไปกดติดตามไว้ได้นะครับเต้าทั้งหลายนะฮะนะฮะอึดอืด scatter อีกตัวเดียวโอ้โหไม่เข้าไอ้บ้าเอ้ย ไม่มาให้หน่อย bet ยี่เปิดโบต่อฮะ อย่าไปรอชาร์จอย่างใดโบ โบ โบโหมากับพ้องกับความเบาเบา เบา แล้วไปต่อโอ้โหนิ่ง นิ่งงึบนิ่งงึบ นิ่งงึบ อึบอีกเก้าหมุนยังไงอีกแปดโอ้โหขวดมาสวยแล้วไปต่อที่ ไหลนอกไม่มาเลยแฮะ ไหลนอกไม่เกิดเลยฮะ อือหือปืนแล้วขวดลงมาสวยฮะ แล้วเหลืออีกสองหมุนยังไงเอ้ยยังไงเอ้ยซื้อไปเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนี้ ไปเริ่มมาเลยฮะ ไปเริ่มกันเลยว่าจะมาหรือเปล่า ขอเกิดได้เกิดเกิดได้ไหม อีกเก้าหมุนยังไงครับโบซื้อไปพันห้านะฮะซื้อไปพันห้าว่ามันจะมาหรือไม่มาอีกเจ็ดหมุน อืดอืดเจลงมาแล้วปืนควีนสวยฮะแล้วเหลืออีกหกหมุน ซื้อไปพันห้าอย่าเบาได้ไหม อย่าเบาได้ไหม โอ้โหนิ่งนะฮะอีกสามหมุนนี่ไง ควีนลงมาแล้ว A หมวกลงมาได้สวยฮะแล้ว A เต็มแผง K เต็มแผงด้วยสวยฮะแล้ว Y ติดที่แถวสีปืนมาเขาให้หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเชี่ยมาเขาให้หู เอา เรื่องนะฮะดอกนี้บอกเลยว่าเกิดได้เกิดเกิดนะฮะบอกเลยว่าเกิดได้เกิดเกิดบูมบูมบูมเลยนะฮะโอ้โหสามหมื่นเจ็ดเชี่ย แตกในแตกดอกนี้โอ้โห สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสี่บาทไอ้เต้า แล้วเหลืออีกสองหมุนเฮ้ยเอาเกินไปไหม มันจะโอ้โหเบ็ดยี่เคลงมามับเข้าให้สามร้อยแปดสี่หูแตกแตกกระจายฮะดอกนี้พี่แหลมแตกกระจายฮะ แตกกระจายดอกนี้แตกกระเจิงฮะโอ้โหหกร้อยแปดบาทฮะแล้วเหลืออีกหนึ่งหมุนในการไหลต่อโอ้โห เกิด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 เลยฮะเกิดเกิดเกิด เลยโอ้ย ไอ้เต้าดอกนี้สามหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสองบาท บอกเลยว่าเกิดจะจัดเชี่ย บอกเลยว่าเกิดจะจัดนะฮะไปไหลนอกสามสิบหมุน ไหลนอกสามสิบหมุนฮะ โบ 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 โบมาไหมปิดโบหน่อยอุ้ยซื้อเกิดนะฮะหูดอกนี้ ดอกนี้แตกกระจายฮะสามหมื่นกว่า เชี่ย บอกเลยนะครับว่าหูย มันจะเกินไปไหม โอ้ย ไหลนอกเบาจัดไหลนอกไม่มีทรงไหลนอกเริ่มไม่มีทรงแตกมาแล้วไม่มีทรงฮะแตกมาแล้วเริ่มไม่มีทรงฮะ เริ่มไม่มีทรงก็แตกมาแล้วแล้วเริ่มไม่มีทรงเฮ้ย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 อีกทีอุ้ยเลยเลยไปไหน เลยไปไหนอ่ะหูแตกมาแล้วไม่มีทรงครับเปิดโบต่อ โอ้ย เปิดโบต่อฮะ มาอีกหน่อยได้ไหมอ่ะอีกหน่อยได้ไหมอ่ะอีกหน่อยอย่าหยุดอย่าหยุดอืส หูไหลนอกไม่มีทรงแล้วฮะแล้วหูยมาสวยฮะ ไหลนอกแล้วไม่มีทรงไรเต้าแต่ซื้อเมื่อกี้แตกมาสามหมื่นแปด ไอ้เต้าต้องหลายบอกเลยนะครับแตกแบบนี้นะครับอย่าไปรอช้าครับอย่าไปรอช้าแต่อย่างใดนะครับอย่าไปรอช้าแต่อย่างใดนะครับไปถอนนะฮะได้แล้วต้องเอานะครับโอ้โห แตกมาแบบนี้ผมขอไปถอนเลยฮะทุน สามพัน แตกมา สามหมื่น กว่า โอ้ยเต้าหลายนะครับนะฮะถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe นะครับแล้วกดติดตามเอาไว้นะครับและกดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆจากช่อง Channel เรานะครับส่วนนี้นะครับพี่แหลมนะครับขอตัวลาไปถอนก่อนนะครับสวัสดีครับนะฮะนะฮะ วู้ย